เฮ้ยหนูดูคลิปนี้นี่เขาเอาไส้กรอกมาผ่าครึ่งนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บัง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 เอาเอาให้เป็นวงกลมบังไม่ขาดนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไม้เอาไม้แหลมกัด
ค่ะ จ้ะ
เสร็จแล้วก็เอาไส้กรอกอีกอันหนึ่งเนี่ยมาทำเป็นแฉกแฉกประมาณสี่แฉกห้าแฉก
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วก็เอาไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันมาหยอด
สลับสลับสีกันอ๋อ
สลับสีกัน กลายเป็นฮอทดอกไข่สลับสี
สวยอะพี่
ลองทำดูนะ
ค่ะ
เออโอเคโอเคโอเคอันดับแรกทำไง
เราแยกไข่ขาวไข่แดงแล้วนะคะ แล้วก็เขย่าขวดเขย่าเขย่าให้มันแตกเนาะ
อ่าโอเค ใส่ขวดไปเรียบร้อยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเรามาดูการหั่นอ่าฮอทดอกแล้วกัน
หั่น อันนี้เราจะหั่นเป็นครึ่งนะคะ
ครับผม
หั่นครึ่งยาวแบบนี้
อืม
แบบนี้ แล้วก็แบบนี้เนาะ
ใช่ เพื่อเพื่อให้มันโค้ง ใช่ไหมครับ นั่นแหละ อืม หั่นได้ตรงมากเลยนะเนี่ย
<laughs> เบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ
<laughs> เอองานกลมปะ
ค่ะ
กลมนะ
ค่ะ นี้แบบนี้นะ
อ่า
แบบนี้ใช่ไหมพี่
แบบนั้นแหละ
อ้าวมันไม่เป็น เป็นไหม
มันไม่กลม
ไม่เห็นจะกลมเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเป็นอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้ว
อันนี้เราก็อันนี้ก็มาผ่ายาวเหมือนกันนะคะ
ผ่ายาวเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าน่าจะผ่าแบบนี้เนาะ
ครับ
สีอย่างนี้เนาะพี่เนาะ อย่างนี้นะคะ
อืม มันจะงอได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่อ่าประมาณนั้น
แบบนี้ แบบนี้นะคะ
ครับ
พี่เปิดเปิดไฟให้หนูเลยค่ะ
เอาอันนี้ใส่ก่อนเลยไหม วางกลาง
วางเลยวางกลาง
วางกลางนะครับ
วางกลางแบบนี้นะคะ
วางกลางอย่างนี้นะครับ
อ่า
อ่าและ
แล้วก็เขาเปิดไฟให้มันอ่อนป่ะพี่ มันจะมันจะโค้งได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ได้นั่นแหละแต่คงอย่างนั้นแหละ เออ เดี๋ยวเราช่วยกันจัดนะ
พี่จัดเลยค่ะ
ได้ครับ เอาใช้ขออนุญาตใช้มือนะครับ ทุกคน อ่า
สถานการณ์นี้ต้อง
ยาวไปปะ
ก็จะเป็น
น่าจะยาวไปเนาะ
ตัดไหมคะ
ตัดหน่อยก็ได้ครับ
เพราะกระทะมันกระทะมันเล็กเนาะ
กระทะเรามันเล็ก กระทะเรามันเล็ก
มันตัดมันก็จะไม่งอนะพี่
เหรอ
น่ะ บอกไม่งอค่ะ
อ๋อ มันไม่โค้งอืม
ใช่ หนูว่าเปิดเตาให้มันงอ ให้มันงอได้ดีกว่า เปิดไฟเลยค่ะ
เปิดเลยนะ เอาไฟอ่อนๆไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าแปดสิบองศานะครับ คุณผู้ชม
อ่อนอ่อน
วางเลย ได้เลย ช่วยกันช่วยกันนะครับเราบรรจงเอาให้สวยเลยนะ <laughs> แต่ถ้าเปิดแล้วมันก็จะร้อนนิดนึง
<laughs> แบบนี้ก็ได้มั้งพี่ หนูว่าขั้นแค่อย่างนี้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก็เอาไข่ใส่ก็คืออย่าไข่ขาวเลยค่ะ
อ้าวสวยแล้วอย่าสีขาวนะ
ค่ะ
เอาอันนี้ก่อน
อันนี้เป็นสีขาว
พอไหมไอ้หนู
พอค่ะ พอแล้ว
อ้าว
อ่า อันนี้เป็นสีแดง พี่ก็หยอดไปเลยค่ะสลับไปเลยค่ะ
ครับ ว่ามันออกมาได้ช่างมันเนาะ
แล้วตัวกลาง ไม่เป็นไรค่ะ
เออเพราะว่าสีแดงเอาถึงอ่า
นี้เนาะ
เราใส่เพิ่มอีกเนาะใส่ให้มันหนาเพราะว่างั้นมันจะบางนะหนู
ได้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมันจะกลับลำบาก
ใช่ช่วยกันนะครับช่วยกัน
เฮ้ย มันไม่มันไม่มันไม่เข้าช่องอ่ะพี่
มันไม่ครบช่อง เหรออ่าแล้วครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมาดูสุกกันว่าเรา
ค่ะ
<laughs> ดูที่เราจะกินได้ไหมนะครับแต่แต่อะไรนะดูดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าคลิปเท่าไหร่
ใช่ค่ะในคลิปจะสวยกว่านี้
นะครับ เพราะมันงอยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
เนาะ
มันมันแข็งเนาะ
มันแข็งไปหน่อยอ่าฮอทดอก
แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะคะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วครับทุกคนครับมาดูหน่อยครับเป็นยังไงใช้ใช้ได้ไหมโอ้หอมนะหนูเนาะ
ใช้ได้พี่ใช้ได้
เอออ่ะ
สุกแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะ
ครับเพราะว่าเขาไม่ให้สุกมากใช่โปรตีนมัน
มาดู โปรตีนเฮ้ยร่อนเหรอพี่
หายหมด อ่าร่อนร่อนเทอย่างนั้นเลยเอาให้สวยเลยนะครับแบ่งให้สวยเลยนี่ได้ได้ได้ <laughs> เอ้ยน่ากินยังเลยหนูทำไมทำน่ากินอย่างเงี้ยครับ
น่ากิน
เออ
อ่าเดี๋ยวเรามาใส่ซอสมา
อ่าใส่ซอสโรยอย่างนี้ชิคชิคอย่างนี้เลย
ลงชิคๆอย่างนั้นเลยเหรอคะอ่ะ
ใช่ยาวๆเลย
ป๊าป๊าทำ
ทำได้ป่ะไม่รู้นะเพราะว่ามันมันมันไม่ได้เป็นขวดดูนะครับแล้วเราก็ใส่ซอสอย่างนี้วันนี้ผมไม่ใส่ไม่ได้ใส่พริกไทยนะครับใส่พริกไทยเกลือก็ได้นะครับ อย่างนี้เลยหนูนี่สวยเลยพอไหม
ค่ะพอแล้วค่ะเดิน
อ้าวนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ
มาเลยค่ะ
อ้าวโอเคชิมเลยครับ
ไม่ต้องใช้มีดใช้อะไรไม่
ไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ใช่ต้องใช้ตัวแสดงแทน
มันก็จะเป็นรูปร่างไม่เหมือนในคลิปเท่าไหร่แต่ก็
นะครับ น่ากินอยู่สวยอยู่นะพี่ว่าสวยอยู่
ใช่ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
พี่เอาเอาฮอทดอกด้วยแล้วกัน
ใครทำแล้วก็มาคอมเมนต์ให้เราดูบ้างนะคะ
ครับผมส่งมาให้ดูบ้างอันอันนี้เขาส่งมาให้ดูปะ
ใช่ค่ะพี่
คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาอุ้ย
ใช่ค่ะ
อ่าเชียส
เชียด หืม
อืม ก็ก็ได้เลยอ่ะ
ได้ได้ได้อร่อย
อร่อย ได้ครับคุณผู้ชมอร่อยครับ เนี่ย มันก็เหมือนทานไข่ไข่ดาวกับ
ซอส
ฮอทดอกตอนเช้าเออแล้วก็ซอสอาหารเช้านี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขาทำมาพร้อมกันเลยให้มันดูสวยงาม
ใช่ค่ะแล้วก็มีซอส ค่ะ ค่ะ
ลองไปทำกันดูเป็นศิลปะด้วยนะครับ
มาค่ะ
อืม
คลิปนี้
ลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
อืมเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ